ไม่ได้ใช้เป็นแบบโซ่ เราจะใช้เป็นแบบสายพาน
ถามว่าข้อดีของสายพานคืออะไร ผมบอกเลยครับข้อนี้สายพานมันเป็นการรักษา ห้องเกียร์หรือหัวเกียร์นะครับกรณีที่มันพันติดมากๆ เป็นโซ่ จะส่งผลทำให้หัวเกียร์พังง่าย ถ้ามีการติดนะติดขัด ซึ่งถามว่าเมื่อมันไม่ใช่โรตารี่ เมื่อไม่ใช่เขาเรียกมันเป็นใบตัดมันเป็นเครื่องตัดหญ้า ซึ่งกำจัดวัชพืชตัดวัชพืชได้ โอกาสที่วัชพืชพวกนั้นน่ะหรือพืชที่เราเขาเรียกเก็บเกี่ยวแล้ว มันจะเข้าไปพันมีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องใช้สายพานแล้วถามว่าทำไมต้องมีฝาหลังก็เพราะส่วนนี้เหมือนกัน ถามว่าเรามีหลายไซส์มากเลยนะครับ มาดูต่อได้เลย นี่ก็มีตัวมินิตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว heavy เหมือนกัน แต่มีใบวายใบค้อนแต่ไม่มีฝาหลัง
อ๋อ ไม่มีฝาหลัง
ไม่มีฝาหลังคือหัวเกียร์โครงสร้างใกล้เคียงกับตัวที่มีฝาหลังฝั่งโน้นเป็น
หัวเกียร์ใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
165ใช่หัวเกียร์ให้ใหญ่เหมือนกันครับ แต่ถามว่ามีฝาหลังดีกว่าผมยืนยัน นั่นแหละครับ
แต่ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าตั้งงบไง
ก็คือตามรถตามไซส์ซึ่งด้วยเราก็เลยปรับมันเป็น 145 อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง 145 เราสันนิษฐานว่าการใช้งานไม่ได้หนักเกินไปนะครับ ไม่เหมือนกลุ่มที่ 45 49 แรงพวกนั้นอ่ะ จะก็จ้องเป็นรถขนาดกลางและใช้ค่อนข้างหนักแล้ว นี้ก็คือมี 145 ใบวาย145 145 ใบค้อน ใบวายมีจำนวน 44 ใบนะครับ ใบค้อนมีจำนวน 22 ใบ อาจจะหาย
ใบมันจะต่างกันครึ่งหนึ่ง
ใช่มาวัดดูนะครับ ตัวนี้หน้าการทำงานก็วัดจากตรงนี้นะครับ
หน้าตัดการทำงาน
ก็คือช่วงที่อยู่ใบนะครับ มันก็อยู่ประมาณ145นะครับ มันอาจจะ ครับมาถึงสกีนะครับซีอยู่ประมาณ162 163เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เราใช้คำว่าประมาณนะ
ประมาณ
ประมาณนะครับ อย่าเป๊ะจนเกินไป ถ้าท่านเป็นพวกกลุ่มชอบเป๊ะ มารับเองเลยครับ ผมบอกเลยครับ มาวัดทุกขั้นตอนเลยหนักทั้งตัว
เพราะว่าลูกค้าบางทีจับผิดคำพูดมากๆเลยนะเอาตรง
ก็ต้องบอกไงผมใช้คำว่าประมาณตลอด เพราะบางทีเราวัดอย่างเงี้ยเราไม่ได้วัดเป๊ะๆขนาดนั้น
บางคนหายไปเซนหนึ่งโวยวายอย่างกับ
นั่นแหละ
โลกจะแตก
คุณบอกว่าแล้วตัวนี้น้ำหนัก 271 กิโลนะครับทั้งสองตัวในใกล้ๆกันหนักได้แต่ไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็แรงรถอยู่ที่ 30 ถึง 39 แรงน้ำหนักใบ
จับตรงนั้นมาใส่
ก็ถ้าเป็นใบค้อนอยู่ 800 กรัมครับ ราคาก็อยู่เพียง 44,900
ตรงนี้ลูกค้า เห็นไหมมันจะปิดแบบนี้เลยแต่มีลูกกิ้งนะเนี่ยดูนะ
มีทุกอย่างเกือบเหมือนกันกับหมดหนึ่งขนาด
เนี่ย
2 ไม่มีฝาหลัง 3จำนวนใบก็จะน้อยกว่าตามความกว้าง
อันนี้คือแบบมีลูกกิ้งคือปิดเลย
ใช่
เนี่ยถ้ามีฝาหลังเดี๋ยวจะพาไปดู ถ้ามีฝาหลังมันจะเป็นลักษณะประมาณเนี้ย
ตัวนี้จะเป็นฝาหลังของ Super Heavy
เปิดเป็นรูๆ เปิดแบบเนี้ย
ใช่ ผมว่าก็ลงตัวนะ ถามว่าทำไมผมไม่มีฝาหลังตัวนี้ 1 จะได้แตกต่างกันลูกค้าไม่หลง 2กรณีกลุ่มรถ 30-40 แรง ใช้งานส่วนตัวเป็นหลักนะครับ ตัวนี้คือ 145 ตัว Heavy ไม่มีฝาหลัง หัวเกียร์ขนาดใหญ่เหมือนตัว 65 เลยแล้วใบวายเหมาะกับพืชที่ยังเขียว คือความสูงความยาวและพืชเขียวมันจะเหนียวใบวายซึ่งมันมีจำนวนใบเยอะกว่า มันก็จะปั่นได้ละเอียดได้เขาเรียกได้ดีกว่าได้ขาดกว่านี่ใบค้อน จะเป็นจำนวนใบอยู่แค่22 ใบ ใบค้อนเหมาะกับที่เขาเรียกอะไรแห้งและแข็งตอสักขนาด1 นิ้วนิ้วครึ่งอย่างเงี้ยตออ้อยอย่างเงี้ยแนะนำเป็นใบเล่นใบค้อนเลยนะครับเพราะมันมีขนาดใบขนาดใหญ่800 กรัมนะครับความแข็งแรงใบสูงกว่าดูต่อไปไหมครับ ส่วนตัวนี้